White Channel เสนอ โลกสวยด้วยอิสลาม
เชิญครับ อ้าว ชายพจน์เองดอกหรือ ฉันไม่ทันจะสังเกตนึกว่าคนจรจัดที่ไหน เลยไม่ได้สมหมายจอดรับ ต้องขอโทษจริงๆนะ
ไม่เป็นไรครับคุณเด่นดวง พอดีผมเดินจนชินแล้วล่ะครับ
โอ้โอ ฉันเองก็ลืมไป ว่าสมัยที่ชายพจน์อยู่บ้านนอก คงจะวิ่งไล่ควายซะจนชินแล้วสินะ อยากจะรู้จัง ว่าเท้าเธอกับตีนควาย ยังไหนมันจะด้านกว่ากัน
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ พอดีผมไม่ใช่ควาย
นี่แกกล้าตีฝีปากกับฉันเหรอ แกอย่าลืมสิ ว่าเลือดพินิจนันทาในตัวแกมันไม่ได้เข้มข้นอย่างพวกฉัน แม่แกก็เป็นแค่บ่าวก้นครัวที่จับพลัดจับผลูมากลายเป็นเมียคนที่สี่ของคุณปู่
คุณจะว่าผมยังไงก็ได้นะ แต่คุณไม่มีสิทธิ์มาลามปามถึงคุณแม่ผม
ทำไมฉันจะพูดไม่ได้ แกก็แค่คนอาศัยที่อยู่ในบ้าน อย่ามาริอ่านตีตนเสมอฉัน จำใส่กะลาหัวไว้ด้วย ไอ้ขี้คลอก
คุณชายพจนาถของบ่าว จะเสียอกเสียใจไปทำไมล่ะครับ ใครๆก็รู้ว่าคุณเด่นเนี่ยแกเป็นของแกแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
ลุงวินครับ ชายว่าชายกลับไปอยู่บ้านสวนดีไหมครับ
คุณชายเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตระกูลลูกหลานพินิจนันทา พอคุณท่านเสียเนี่ย เดี๋ยวคุณชายก็ต้องกลับมารับส่วนแบ่งมรดกอยู่ดี จะกลับไปกลับมาทำไมมาหลายรอบแล้วครับ
ชายไม่อยากสู้รบปรบมือกับใครแล้วอะครับ ชายรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอ่อนแอเหลือเกินครับ
จะบอกว่าใครอ่อนแอใครเข้มแข็งมันไม่ได้สักทีเดียวหรอกนะครับคุณชาย เพราะผู้ที่เข้มแข็งที่แท้จริง ก็คือคนที่สามารถเอาชนะความโกรธของตัวเองได้ คุณชายอยากเป็นผู้ชนะไหมล่ะครับ เริ่มได้เลย
ชัยพจน์ไม่มีงานการทำใช่ไหม งั้นช่วยเอาเสื้อผ้าของฉันไปซักให้หน่อย อย่างอื่นซักเครื่องได้นะแต่ถุงเท้ากับชุดชั้นในอ่ะซักมือเท่านั้น
แล้วมาธุระกงการอะไรของผมล่ะ คุณเด่นก็ไม่ได้เป็นง่อยซะหน่อย ทำไมไม่ซักเองล่ะ
โกรธอยู่ใช่ไหมครับ ความโกรธมาจากชัยฏอน เอาชนะมันให้ได้ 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 เอาชนะมันให้ได้
นี่เสื้อผ้าของสมหมายนี่ครับคุณเด่น เสื้อผ้าของคุณเด่นเนี่ยสมหมายซักหมดแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับตะกร้าเนี้ยเดี๋ยวสมหมายจัดการเองครับคุณเด่น
สารแหน่นักนะไอ้หมาย
โกรธอยู่ใช่ไหมครับคุณเด่น ถ้าอยากจะเป็นคนที่ชนะและแข็งแรงต้องเอาชนะความโกรธของตัวเองให้ได้นะครับ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า คนที่แข็งแรงนั้นไม่ใช่คนที่สามารถคว่ำคนอื่นให้ล้มลงได้ แท้ที่จริงคนที่แข็งแรงนั้นก็คือคนที่สามารถควบคุมตนเองได้ในขณะโกรธ หะดีษรายงานโดยบุคอรีและมุสลิม
โลกสวยด้วยอิสลาม